ทำไม ดูดิคาบมีดมานั่งเฝ้าหน้าบ้านอ่ะ คิดดูดิ <laughs> ดูดิ เอามาทำไมล่ะลูก ฮะ เอามาทำไมอ่ะ ฮะ เอาไปเก็บเร็ว เอามาทำไมมีดอ่ะ <laughs> เอ้ยเอามาทำไม เออ รอแม่เหรอ รอแม่กลับจากตลาดเหรอลูก เอาไปทิ้ง เอาไปเก็บ เอามาทำไมมีดอ่ะ เอาไป เออ เอาไปเก็บมีดอ่ะ เอาไปเก็บ เอามีดไปเก็บลูก เอามีดไปเก็บ เอาไปเก็บ เอาไปเก็บไป เร็ว เร็วๆ เอามีดไปเก็บ ไป เอาไปลูก เอาไป เอาไป เอาไปเก็บ เอาไปเก็บ ไม่เอา ไม่เอา เอาอะเดี๋ยวมันก็ทิ่มตัวเอง ดูสิ เอามาป้องกันตัวเหรอ ฮะ ฮะ ไปลูกไปไปไป เอาไป ดูดิ ดูทำเข้า